ในช่วงของพิธีกรรมของการไหว้เจดีย์ บรรดาตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นฝ่ายแม่ธรณีจะทำหน้าที่หลักในการทำพิธีกรรมในการบอกกล่าวแม่ธรณีในการรดน้ำพรมเสดิงหรือเจดีย์ที่ชาวกะเหรี่ยงโผด้ายเหลืองกำลังจัดเตรียมไว้สำหรับการแห่รอบฐานเจดีย์เพื่อที่จะไปปักและประดิษฐานไว้บนเจดีย์แน่นอนเมื่อถึงเวลาที่กำหนดขึ้น15ค่ำ ก็จะมีการแห่เสดิงรอบฐานเจดีย์ทั้งหมด3รอบในระหว่างการแห่ก็จะมีการชัยโยโห่ร้องในแต่ละรอบมีการตีฆ้องประคองเป็นจังหวะอยู่ตลอดเวลารวมถึงการตีกลองยาวซึ่งแน่นอนว่านี่ก็คือสิ่งที่สามารถจะทำให้เราเห็นการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเหนือธรรมชาติกับมนุษย์โดยมีดนตรีเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติในพิธีกรรมของการไหว้เจดีย์ชาวกะเหรี่ยงจะพร้อมใจกันนุ่งห่มด้วยชุดเสื้อผ้ากะเหรี่ยงไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็เข้ามาในพิธีแห่เจดีย์ด้วยความสนุกสนานแน่นอนว่าพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมแห่งการเอาบุญเป็นพิธีกรรมเฉลิมฉลองของชาวกะเหรี่ยงที่จะทำการสักการะแด่เทพเจ้าแด่สิ่งเหนือธรรมชาติที่พวกเขานับถือไม่ว่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรแม่ธรณีหรือแม่โพธิ์ศพในระหว่างพิธีกรรมทั้งหญิงผู้ชายก็จะพากันฟ้อนรำ เพื่อเป็นการบวงสรวงแด่สิ่งที่เหนือธรรมชาติและเป็นการแสดงออกซึ่งการเคารพในสิ่งที่เหนือธรรมชาติการไล่ลำมีความอ่อนช้อยงดงามแน่ผู้หญิงทั้งผู้ชายต่างก็มาฟ้อนรำกันอย่างคึกครื้นในวันสุดท้ายของการไหว้เจดีย์จะมีการนำต้นกัลปพฤกษ์ ต้นกัลปพฤกษ์ถือว่าเป็นตัวแทนของสังคมในอุดมคติของชาวกะเหรี่ยงที่เชื่อมโยงกับการแบ่งปันการทำบุญและการให้ทานชาวกะเหรี่ยงจะนำสิ่งของต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันขนมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเสื้อผ้าย่ามที่ทอขึ้นมาเองเข้ามาแขวนอยู่บนบริเวณต้นไม้ที่ทำเป็นต้นกัลปพฤกษ์แน่นอนว่าต้นกัลปพฤกษ์จะถูก ยกขึ้นมาปักให้ตรงกับพื้นดินเพื่อว่าวันพรุ่งนี้จะได้มีพิธีกรรมในการปีนเอาต้นกัลปพฤกษ์มาแจกจ่ายให้กับคนที่เข้ามาร่วมงาน ดังนั้นสิ่งที่ผมสนใจก็คือการไล่ลำของเจ้าวัดแม่ย่าและลูกหลานเจ้าวัดแม่ย่าซึ่งใช้ร่างกายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ในการสื่อกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติร่างกายของชาวกะเหรี่ยงในพิธีกรรมในบุญศักดิ์สิทธิ์นี้จะเป็นร่างกายที่จะต้องรักษาความบริสุทธิ์เนื่องด้วยชาวกะเหรี่ยงให้ความสัมพันธ์กับความสะอาดการอยู่ในศีลและการรักษาศีลดังนั้นแน่นอนประเพณีที่สำคัญของการ ทำการไหว้เจดีย์ก็คือการผูกข้อมือกะเหรี่ยง ดังนั้นแน่นอนชาวกะเหรี่ยงจะนำผ้าฝ้ายที่ย้อมสีเหลืองมาใส่ไว้ในฐานของเจดีย์ซึ่งฐานของเจดีย์จะมีทั้งหมด 3 ชั้น ตั้งแต่ชั้นนอกสุดไปจนถึงชั้นในสุด หากใครที่คิดว่าตัวเองมีความบริสุทธิ์ และความถึงพร้อมไปด้วยความดีมีศีลธรรม ก็จะนำด้ายไปไว้ข้างในสุด ในขณะที่คนที่อาจจะมีการละเมิด ข้อห้ามข้อตกลงบางอย่าง หรือความไม่บริสุทธิ์บางอย่าง ก็จะเอาผ้าสีเหลืองไปใส่ไว้ในชั้นขอบๆหรือชั้นรอบนอกออกมา นั่นก็คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับความสะอาดบนเนื้อตัวร่างกาย ในพิธีกรรมการไหว้เจดีย์เราจะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือกันของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ที่เริ่มจากการนำเอาอาหารหรือวัตถุดิบต่างๆ ที่ได้จากพืชสวนจากไร่นาหมุนเวียน หรือจากในป่าเข้ามาผลิตอาหาร หรือเข้ามาทำอาหารเพื่อถวายกับเจ้าวัด และใช้ในการทำบุญให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานที่จะได้บริโภค ดังนั้นอาหารต่างๆ ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยงที่หาได้ง่าย ชาวบ้านก็จะนำอาหารที่ดีที่สุดมาถวายเจ้าวัด โดยมีข้อห้ามที่สำคัญก็คือว่า อาหารในมื้อนี้จะต้องเป็นอาหารที่ไม่ทำจากหมูหรือเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยง แต่ให้อนุโลมให้สามารถที่จะใช้เนื้อสัตว์บางประเภท อย่างเช่นเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์ป่าได้ ดังนั้นแน่นอนบนศาลาที่ประกอบพิธีกรรมการไหว้เจดีย์บรรดาเจ้าวัดและแม่ย่าก็จะพากันมาทานอาหารที่บรรดาพี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้นำมาถวายตั้งแต่เช้า ในช่วงกลางคืนจึงจะมีการทำพิธีกรรมที่เรียกว่าการไหว้เจดีย์โดยวันแรกจะมีการไหว้เจดีย์โดยการเอาเสาหลักหรือเสดิงเข้าไปปักอยู่บนฐานของเจดีย์ สิ่งสำคัญของชาวกะเหรี่ยงในพิธีกรรมไหว้เจดีย์อีกอย่างหนึ่งก็คือเทียนขี้ผึ้ง โดยชาวกะเหรี่ยงจะมีการทำเทียนขี้ผึ้งเอง ซึ่งทำจากผึ้งรังผึ้งธรรมชาติ มีการย้อม หรือมีการทาด้วยสีเหลือง ซึ่งทำมาจากขมิ้น ดังนั้นเทียนเหล่านี้จะถูกใช้ในพิธีกรรมในการทำการไหว้เจดีย์ ในส่วนของพิธีกรรมในการไหว้เจดีย์อาหารก็จะประกอบไปด้วยอาหารคาวหวาน ไม่ว่าจะเป็นหมี่สีซึ่งกินกับน้ำตาลอ้อย พวกข้าวหลามนะครับ หรือข้าวคลุกมะพร้าว หรืออาหารที่ถูกใช้ในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่ได้มาจากธรรมชาติ เป็นอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์จำพวกปลา มีผักประเภทต่างๆ มีน้ำพริกของชาวกะเหรี่ยง โดยเฉพาะน้ำพริกปลากระป๋อง ซึ่งเป็นน้ำพริกที่ชาวกะเหรี่ยงนิยมบริโภค มีการเอาปลาจากลำห้วยมาแกงนะครับ รวมถึงการถนอมอาหารในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทอดนะครับ การทำปลาร้าต่างๆ แน่นอนว่าวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ความกินง่ายอยู่ง่าย การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ทรัพยากรทุกๆ อย่างที่หาได้จากลำห้วยหรือป่า ล้วนเป็นสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของชาวกะเหรี่ยงได้เป็นอย่างดี ในพิธีกรรมการไหว้เจดีย์หลังจากไหว้เจดีย์เสร็จแล้ว บรรดาเจ้าวัดและแม่ย่า รวมถึงบรรดาลูกหลานก็จะพากันมานั่งพักผ่อนบริเวณศาลา มีการพูดคุยกัน มีการอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เรื่องราวของชาวกะเหรี่ยง มีการเล่นดนตรีไม่ว่าจะเป็นพวกแคนนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นพวกกลองต่างๆนะครับ เป็นที่สนุกสนานรื่นเริงนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ทางสังคมที่สำคัญของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ถือว่าเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้ทุกคนในชุมชนได้ประกอบกิจกรรม หรือประกอบพิธีกรรมร่วมกันได้รื้อฟื้นถึงความเป็นกะเหรี่ยง ผ่านการแต่งกาย ผ่านความเชื่อในลัทธิเจ้าวัด และการนับถือเจ้าวัดและแม่ย่า ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ และเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมในทางศาสนา แน่นอนว่าหากชุมชนกะเหรี่ยงชุมชนใดไม่มีเจ้าวัดและแม่ย่า ประเพณีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง ก็จะค่อยๆสูญหายหรือลดน้อยลงไป พิธีกรรมการไหว้เจดีย์จึงเป็นพิธีกรรมที่สำคัญที่สามารถที่จะทำให้เกิดการหลอมรวมจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยงอย่างมั่นคง